สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเรื่องโปรปีใหม่นะครับ โปร 5,000 นี้ก่อนนะครับผม นะครับจากเดิมก็คือว่า 5,000 นะครับ 5,000 ยกลูกไก่กับแม่ VIP ให้1คอกรวมค่าส่งแล้ว แล้วผมแถมตัวเมียสาวที่ตัวเมียสาวหรือบางตัว 2 ปี 3 ปีที่ผม เป็นแม่หลักของผมนะครับ ผมจะคัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อผมจะทำแต่หลักๆนะครับผมแต่ตัวเมียที่จะให้ไปก็คือตัวดีที่ผมคัดเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ บางตัวเอาออกจากคอกผสมเลย บางตัวก็เดินอยู่ข้างนอกถ่ายขนอะไรครับผมจะให้นะครับ1ตัวแต่ออกค่าส่งเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ฟังใหม่นะครับผมจะเปลี่ยนให้มันคุ้ม ใครที่ช่วยร่วมโครงการนี้ผมจะให้คุ้มกว่าเดิมอีกนะครับ ก็คือ นะครับ 5,000 เนี่ย ค่าส่งตัวเมียที่ จะรับตัวเมียนะครับ ตัวเมียสาวตัวเมียอะไรเนี่ยครับผม ไม่ต้องออกค่าส่งเพิ่มนะครับ ก็ใครที่ออกค่าส่งมาแล้ว ผมจะมีของแถมไปอีกแล้วกันนะครับผมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ออกมาที่โอนมาเต็ม 5,000 ผมจะจัดส่งตัวเมียให้ก่อนเลยนะครับ ให้ก่อนเลยนะครับ พอถึงคิวรับลูกไก่ค่อยรับลูกไก่นะครับ แต่ส่วนตัวเมียผมจะส่งไปให้ทำเลยนะครับ ก็นี่นะครับ 5,000 นะครับ รวมส่งลูกไก่1คอกนะครับผมแล้วก็ตัวเมียด้วยนะครับ อีก1ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมเดินดูตัวเมียแล้วนะครับ ผมให้ข้าวให้อะไรดูแล้ว ตัวเมียมันพอนะครับ แล้วก็มันมีซ้ำ หลายตัวนะครับ ผมก็ ไม่อยากขายนะครับ ผมอยากให้เลยใครที่ร่วมโครงการนี้นะครับ ผมอยากให้คุ้มกว่าเดิมอีกนะครับ ก็อย่างนี้นะครับผม พอดีมีFC ที่บอกนะครับ คือเขาทุนไม่พอก็ผมก็เลยบอกว่าให้ไปร่วมหุ้นกับเพื่อน2คนนะครับ2คนเนี่ย คนละ 2,500 จะได้ลูกไก่ลูกไก่ทองแม่ VIP นะครับ รวมส่งแล้วก็ตกแค่ 2,500 นะครับ อาจจะได้3ตัวหรือ4ตัวด้วยซ้ำไปนะครับผมยันคุ้มแน่นอนแล้วได้ตัวเมียไปแบ่งกันผสมด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็ มาคิดเพิ่มเติมนะครับ มันคุ้มยังไม่พอนะครับ มันคุ้มยังไม่พอสำหรับโปรผมนะครับ ผมก็มองว่าถ้ากรณีใครที่หุ้นกันมาเนี่ยผมให้ตัวเมียตัวเดียวไปแบ่งกันผสมเกิดตายเกิดอะไรขึ้นมา เอาอย่างนี้ครับผม อัปเดตล่าสุดของเช้าวันนี้นะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ ที่6นะครับผมให้ตัวเมีย2ตัวเลยนะครับ ผมให้ตัวเมีย2ตัวนะครับ ตัวเมียเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใครโอนมาผมส่งตัวเมียให้ก่อนเลย2ตัว โดยที่ไม่ต้องเพิ่มค่าส่งนะครับ ใน 5,000 เนี่ย ใน 5,000 เนี่ยผมให้แม่พันธุ์ไป2ตัวก่อนเลยนะครับ ใครโอนมาเนี่ย ผมจัดส่งแม่พันธุ์ให้2ตัวเลยนะครับ ผมเอาไปทำก่อนเลยนะครับ ส่วนถึงคิวลูกไก่ก็ยกคอกให้อีกนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ก็คิดว่าจนเหลือตัวเมียน้อยนะครับ ผมก็จะทำเอาที่พอไหวนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้คืออัปเดตล่าสุดนะครับ โปร 5,000 นะครับ ไม่ต้องเพิ่มค่าส่งอะไรเลยนะครับ โอนมา รอรับตัวเมียนะครับ แม่พันธุ์2ตัวก่อนเลยนะครับ แม่พันธุ์2ตัวก่อนเลยนะครับ ก็แล้วก็ถึงคิวรอรับลูกไกรทองผมแม่ VIP อีก1คอกนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ผมใครคิดว่าคุ้มก็จัดไปนะครับ ใครคิดว่าทุนไม่พอไปหาเพื่อนมาหุ้นกัน2คนนะครับ อย่างน้อยได้ตัวเมียคนละตัวก่อนนะครับ หุ้นกัน2คนแค่2คนละ 2,500 นะครับ ไม่ต้องออกอะไรเพิ่มแล้วได้ตัวเมียไปก่อน1ตัว แล้วรอลูกไกรทองกับแม่ VIP อีกคนละครึ่งกับเพื่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครคิดว่าคุ้มก็ร่วมนะครับ ผมจะ เปิดรับจนถึงแค่ สิ้นเดือนมกรานี้นะครับ ผมตอนนี้ใครพร้อมก็ โอนมาได้เลยนะครับ ทักมาแล้วโอนมาได้เลยนะครับ ก็จะได้คิวก่อนนะครับ ตอนนี้มีอยู่9ท่านนะครับ ผมที่โอนมาก่อนช่วงก่อนปีใหม่แล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ใครคิดว่าอยากจะร่วมนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ของผมนะครับ 0959962456 นะครับผมนะครับ ใครคิดว่าคุ้มลองดูนะครับ 5,000 รวม ไก่ทองแม่พียกคอก1คอกพร้อมส่ง แล้วได้ตัวเมียแม่พันธุ์อีก2ตัวนะครับ ส่วนตัวเมียเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเมียเนี่ยบางตัวปีกรั่วบ้างนะครับ แต่ก็เป็นตัวหลักที่ผมเก็บไว้ บางตัวสาว บางตัว2ปี บางตัว3ปี บางตัวกินไข่ก็เอาไปปรับสภาพเอานะครับ แต่ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ2ตัวนะครับ คุ้มก็ลองดูครับ สวัสดีครับ